อ่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ทุกท่านทุกคนอยู่กับเรานะคะ ในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ เก่งมากพี่ตูเอ้ย นี่ถือเป็นงานเปิดตัวนะคะแห่งานครั้งแรกที่มีเครื่องเสียง สู้ๆพี่ตูเอ้ย จานหยองเอ้ยมาดูแลเด้อ อันนี้ไลฟ์สดไม่ได้ก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้นะคะ พ่อเสกมาเป็นเพื่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูขบวนหน้าว่ามีเชือกไหนมาบ้าง โอ้ <laughs> ฮะ อามีดำทำไมฉลาด แม่แม่ ดูครับ ดูผู้จัดการของเรา สบายเกินไหม มันเหนื่อยมันเหนื่อย มีดำกระโดดขึ้นรถนะ เก่งๆนะตัวเอ้ยจะได้ชินลูกจะได้ชินกับเสียงเพลง
ตามคำขอพี่น้องเด้อสาวขยี้ไก่ มากับไอ้สาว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 ทัวไต้หวันเด้อ อ่าเรียนเชิญครับพี่น้องมันเฮาครับ
อ่าตอนนี้เรามาอยู่ขบวนหน้าขบวนแล้วนะคะ
อ่ะ
วันนี้มีพลาย โอเล่นะคะ นำขบวนด้วยนะคะ
โยโย
แล้วก็พังเป๊ปซี่นะคะ
อีกแค่หนึ่งโอ้ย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  อ่าว่าไปพี่น้องเชื่อ
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้
ไม่รู้
ส่งกะใส่เขินเขิน
จังหวะสโลว์ก่อนพี่น้อง
เหลือเกินอยากใกล้ชิด
มาแล้วมาแล้ว
แม่นเจ้าสิมีลูกติด ก็บ่ ได้ผิดก็บุญได้ใด สวดสม เอ้ยอ่างงานสา
สวยสวยขยี้ใจ
วาสนา
สวยขยี้กางเกง
แน่นา ได้
สวยขยี้ผ้าถุง
คน ที่มีบุญ
อันนี้ขบวนหน้านะคะ เป็นขบวนแห่เทียนกลางพรรษานะคะ ของบ้านพิมานโพนเงินสำโรงนะคะ เพื่อที่จะไปวัดป่าอาเจียโอ้วัดป่า วัดป่าหนองพยอมนะคะแม่ๆทุกท่านทุกคน หัวใจ
ที่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
อาจจะขบวนไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านขนาดเล็ก
ที่หน่อยน้อง ว้า บ้านเฮาบ่ธรรมดาเลยครับเด้อ
ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญ
วันนี้หมวกก็ไม่ได้แล้วแม่แม่เอ้ย
วันนี้ครับ
จน
มี
มาลา
ช้างเข้าร่วมพิธีก็มีอยู่สี่เชือกนะครับผม
สุดท้าย
มีพลายโอเล่
มีลูกมา
พลายลุงเสกแล้วก็พลายเจ้ารู้แล้วก็พังเป๊ปซี่นะครับผมก็ขอบคุณครับ ช้างทั้งสี่เชือกในนี้นะครับที่มาร่วมทุนวันนี้นะครับผมก็ขอให้ท่านทั้ง สี่เชือกนะครับมีความสุขความเจริญครับอายุมั่นขวัญยืนครับความเพียรกลางพรรษาวันนี้ครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับวันนี้ครับ ครับผม ขอบคุณ ทุกช่อง ยูทูบ ทุกท่านนะครับผม ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปต่อนะคะ
สวยใช่ค่ะ
ตอนนี้เบาตู ก็มาถึงวัดแล้วนะคะ พร้อมขบวนนะคะ
วันนี้บาตูเราเก่งเก่ง
เราก็จะแวะมา หาพี่ตู
ผู้จัดการฮ่าฮ่า
มากราบพ่อหน่อยนะคะ
ใช่ ก็พอดีเรามาแล้วก็เลยแวะมาหา มาถึงแล้วก็แวะมาหาพ่อเล็ก พ่อเล็ก หลังไวมากใช่ค่ะ
พ่อก็ช่วยปกปักรักษาลูกเด้อ ท่านยองเอ้ย ให้งาน มาเยอะๆแม่พี่ขวัญมีงานพ่อเสกมีงาน เดี๋ยวจะได้หาช้างงาใหญ่ๆยาวๆให้ โอ้ มาถึงแล้วหนุนพี่ตู รู้จักพ่อด้วย ลงได้ไหมขามาตึง
ดูพ่อเสกดูเขาเร็วมาก อะไร ลงได้ไหม
ลุ้นครับ
กราบพ่อกันเร็วลูกเร็ว อืม
นอนนอน
อืมครับ
โอ้
กล้องยิงเหรอเออ
ได้ไหมเออได้แค่นี้ค่ะก็เจ็บขา
ขาตึง
เส้นมันตึงเส้นมันตึงค่ะ
พ่อเล็กคงยิ้มอย่างภูมิใจมองลูกชายใช่
ลุ้นลุ้นนอนได้ไหมค่ะคุณนา
เออ
ได้ไหมเอ้ย
อืม
ราตูลู
อันเนอตูลูมาแล้วเด้อนี่จันยองเอ้ย
แม่จอยแม่สายนางลูก
ปกปักรักษาเด้อ
อืม
อืมให้ตูเป็น
อะไรเจียงให้เจ้ามากี่เฮ้ย
หายจากอาการป่วยเด้อจันเอ้ย
เออหายดี
โชว์เด้อสเน่ห์จะบ่อยทวงไอ้เอ๊ะ
เอออันนี้หนึ่งหนึ่ง
คือตะไอกะมุดจิมปอบิ๊ก
น อันหนึ่งหนึ่งจอยแม่สเลบนาง
อืม จะเกิดนะแน่นะนาเนาะ กล้วยแม่ก็ว่าจะออกพร้อมไหน อืม
น่ารักสุดๆเลย จ้านายเอ้ยค่ะ
อืม ไป
รับงานจริงๆเลยมาผู้ใหญ่
หายเลยค่ะพอหาพ่อแล้วขาก็ไม่ ขาก็งอได้แล้วนะคะไม่ตึงแล้วเห็นไหม
นะพ่อเล็กค่ะคุณนะ
เนี่ยพาอย่าพาพวกเราเต้ยโอ้
แข็งแรงนิ่งๆ
<laughs> ไม่ได้อยากพาเต้ยนะคะ
จะได้ออกงานได้กับเขา
อืมไปศึกษาดูงานเดี๋ยววันที่สิบแปดนี้มาไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะทำบุญให้เด้อจันหยองเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะแกงไก่มาให้กินเด้อ
จะมาทำบุญให้ใหม่อีกเดี๋ยวจะต้มไก่มาให้กิน
เก่งแล้วค่ะ
นี่ ไม่รู้ไฟสว่างไหมต้นไม้โอ้ เดี๋ยวจะหาช้างงาตัวใหญ่ๆมาให้เด้อขอให้มันมาเฮงๆเด้อวันนี้จันหยองเอ้ย เอางายาวๆให้เลย ไปกลับพ่อยัง ไป
เด้อะหมู ทำไม
ฮะ ไป พรุ่งนี้ทำบุญกันเด้อพ่อชายวันนี้ขอให้แม่ๆทุกคนมันๆเด้อจันยองเอ้ยปะ รถไปด้วย ขอให้แม่ๆทุกคนมันๆ เขาจะได้มีเงินพรุ่งนี้มาทำบุญให้นะพรุ่งนี้เราเดี๋ยวถ้ามันๆจะมาทำบุญ ทำบุญกับนางฟ้า ทำกับข้าวนะคะ ถวายซองพรุ่งนี้ ฮะ
แม่
ฮะ
เขาเติมน้ำมันเขากดผิด
ทำไมอ่ะ
หนูสั่งร้อยเดียวได้ร้อยหกสิบ
เอาแล้วมีตังจ่ายเขาไหมล่ะ
เขาบอกว่า ไม่มีเขาบอกว่าถ้าไม่มีก็เอามาจากเอามาทางเขาผู้ช่วยยัง ให้หมูที่ดังก่อนเดี๋ยวไปหน่อย
เอา ไปใช้บริการหมู โตไหน <laughs> คิดถึงค่ะคิดถึงวันเล็กเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำบุญให้อีกทีนะคะไปทั้ง
ถ้าถูกนะ
นี่
เขาไม่ไปกินข้าวเหรอ
ฮะ
ไม่ไปกินข้าวเหรอ
กินข้าวอะไรอีก อ่ะเดี๋ยวแม่จะปิดคลิปก่อนหนุนไปทางโน้นเลยลูก ไปรอข้างหน้า ยังไม่ได้ปิดคลิป หลังจากที่เรา แห่มาเสร็จแล้วเสร็จพิธียังไม่เสร็จพิธีนะคะแต่ว่าเราต้องกลับก่อนเนาะพี่ตูกว่าจะเดินถึงบ้าน โอ้โหเอาเดี๋ยวแม่ปิดคลิปหน่อยไปตรงศาลาเล่น ตรงกระท่อม เออจอดนี่ก่อน หลบทางหลบช้างด้วย
แม่ตูรูมาได้เหรอ
อ่า อืมเพิ่งเห็นบ่
มาตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวขอปิดคลิปแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวอ่านเม้นต์นะคะแม่แม่ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม นะคะในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองยังไม่ปิดไลฟ์ด้วยแม่ปิดคลิป <laughs> เจอกันใหม่ อี พี หน้าไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะตูเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวอนุญาตอ่านเม้นต์ต่อนะคะ